ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมตอนซันเองนะครับแล้วก็กลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน DR-H นั่นเองนะผมเป็นปืนสาย AR ที่มีแบบ damage ที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผมแล้วก็ระยะ damage เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนผมก็ได้มีกล่องมาใหม่นั่นเองนะผมเป็นกล่องของตัวนี่เลยนะผมเป็นตัวละครโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนแบบออกแนวทหารนะทุกคนคือแบบ เท่จัดอะแบบต้องเรียกยังไงทุกคน ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันเท่มากๆเลยนะผมแล้วก็มาพร้อมกับปืนแบบ AK47 อะทุกคนดู skin ดีสวยมากๆผมจะซูมยังไงดีวะให้มันเห็นนี่ดูทุกคนคือแบบ skin แบบเป็นแบบจะไม้ก็ไม่ใช่นะทุกคนคือแบบเท่มากเหมือนจะเป็นเหล็กซะส่วนใหญ่นะคน คือแบบเท่จัดอ่ะ แล้วก็จะมีตัวของนี่เลยนะผมเป็นตัว ASM10 นั่นเองนะผมเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับนี่แบบมีเปลี่ยนสีได้ด้วยทุกคนโอ้โหเท่จัดแล้วก็จะมีตัวของ เทมเปอร์นั่นเองนะผมนี่เดี๋ยว มันดูซูมใหญ่ไม่ได้ทุกคนมันได้แค่นี้เป็น skin เดียวกับของ ASM10 เลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของขวานนะครับผม skin เดียวกับ ASM10 เลยนะครับแล้วก็ระเบิดก็ skin เดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะผมเป็นตัวของ wingsuit skin เดียวกันเลยนะคนแล้วก็ล่มนะครับผมนี่ออกแนวแบบแนวเดียวกันเลยนะผมแล้วก็จะเป็นตัวของตุ้งเต้งนะผมเป็นตัวเน่เลยเป็นแบบ เกล็ดหิมะทุกคน แล้วก็จะมีอย่างสุดท้ายนะผมเป็นสเปนเองนะครับนี่เอาเรื่องเป็นระเบิด2อัน โอ้โหก็ใครที่อยากจัดนะผมมาจัดกันได้นะผมหมดวันที่30มกราคมนั่นเองนะผมใครอยากจัดรีบมาจัดกันได้นะผม10กล่องเพียง675 CP เท่านั้นนะผม10กล่องนะครับใครอยากจัดก็รีบมาจัดกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวก่อนที่ไปดูเทคนิคการแต่งปืนผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin DR-H ที่ผมใช้นะเป็น skin ของตัวนี้เลยนะผมบอกเลยว่าสุดจะหล่อเท่ทุกคนคือแบบเท่จัดๆอะครับเป็นปืน DR-H ที่มี scope ภายในตัวเลยนะผมบอกเลยโคตรเฟี้ยวทุกคน เอาล่ะผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับอย่างต่อไปคือตัว OWC Ranger นะผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำระยะ damage แล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผมต่อไปคือตัวไม่ติดพันธะนั่นเองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ อย่างสุดท้ายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดกับตัวของปืน DR-H เลยนะผมเป็นตัว 30 ราว OTM Max นั่นเองนะผมจะเพิ่มกระสุน 10 นัด แล้วก็ มีแบบเขาเรียกยังไงก็คล้ายๆเพิ่ม damage ทุกคนแต่เวลาเรายิงโดนแขนหรือขาหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะ damage มันจะทวีคูณขึ้นมานะผมบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะผมของแต่งของปืน DR-H นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู gameplay ผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าในเกมกันแล้วนะครับผมของได้เป็นดังตัวไฮไลท์เอนะครับผมมาโหนะเจอ DR-H ต้นซ่าอุ้ยเดี๋ยวเกือบละเอานี้ไปดักไปก่อนเลยเธอไหมมีตัวโดนแล้วเปล่าโอ้โหไม่มีโอ้ เสีย timing จัดเลยโหกำลังจะปาคอนเลย อยู่ดีๆก็โดนยิงว่ะอยู่ไหนไว้ตัวเมื่อกี้ฮัลโหลเฮ้ยอยู่ไหนวะเอาไอ้นี่ยิงยัดใส่ไปก่อนไม่มีใครโดนเลยโอ้โหเดี๋ยวผมขึ้นบนแป๊บ บนจะมีคนนะเป้ามีไหมมีไหมเฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาดิเอาดิตายไปดิโอ้โหเป็นไงเจอ DR-H เข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าแรงจัดเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนจะไปไหนตายไปดิโอ้โหไม่เป้าอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ทันว่ะผมตายก่อนโอ้โหเขาโดดมันจากข้างบนว่ะทุกคนผมไม่เห็นหน้าโอ้โหเอาคอนไปก่อนเลยเดี๋ยวผมลงล่างไปครับ ไต่ขอบไต่ขอบผมได้ kill โอ้โหมึงได้ไป2 kill เลยมาไต่ขอบไต่ขอบปึ๊บมาดิอยู่ไหนกันเอ้ยนี่ตัวหนึ่งเอาดิตายไปปึ๊บไม่ก็เปล่าเดี๋ยวโอ้โหไอ้โอ้โหตรงนี้ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเหมือนมีคนยืนอยู่ในดง smoke คนหนึ่งเป็นอะไรวะนี่ไงตัวหนึ่งตายไปดิมาอีกตัวมาอีกตัวตายไปดิโอ้โหไม่ก็เปล่าจะมาอีกไหมจะมาอีกไหมอยู่ไหนวะหลังเอ้ยหน้ามาหน้ามาโอ้โหมาไงเนี่ยไม่รอดว่ะทุกคนโอ้โดนไทยยีมาลูดเลือดผมไม่พอด้วยอะไรวะเนี่ยไปไปวิ่งไปจุด B วิ่งไปจุด B อะไรจังหวะนี้โอ้โห ไปเดี๋ยวเพื่อนยังยึดไม่ได้เลยเอาคอนดักไปก่อนมีคนโดนไหมวะเอ้ยมาไงเนี่ย เสีย timing อีกแล้วโอ้โห หัวจะปวดว่ะเฮ้ยโอ้โหเสีย timing อีกแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยมีตัวอยู่หน้าตายไปดิโอ้โห มาจะมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โห ไม่ดิโอ้โหอยู่ไหนวะไปไปขึ้นบนขึ้นบนปึ๊บ ไม่มีตัวเลยวะข้างบนเหมือนจะมีตัวโอ้โหสองตัวสองตัวตายหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งโอ้สามว่ะตายหนึ่งเลยตัวหนึ่งว่ะทุกคนโอ้โหไม่ตายด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้ยยิงไม่ตาย อ๋อหัวจะปวดว่ะเฮ้ยโอ้โหเกินไปนะบางทีอะเดี๋ยวเอ้ยไปไหนไปไหนจะไปไหนมาดิมาดิตายไปตายไปไปอีกกระเป้าไม่อยู่ไหนวะเฮ้ยคนหายไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหล ตรงนี้มาเอ้ยตัวนึงไหนวะนี่ไงตายไปดิโอ้โห เดี๋ยว smoke อะไรเยอะแยะเนี่ยถามจริงเอ้ยขึ้นไปไหนวะรอดอยู่เอ้ยไปไหนตายไปดิโอ้โหไม่กระเป้าไม่กระเป้าไหนวะปึ๊บตัวนึงไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาดิเอาดิตายไปโอ้โห DR-H ยังเอาอ่ะทุกคนเฮ้ยเกินไป เดี๋ยวอยู่ไหนวะเอ้ยตัวนึงไปไหนไปไหนเอาดิตายด้วยโอ้โหเห็นไหมทุกคนระยะไกลคือปืนยิงดีจัดอะไม่เปล่าเอ้ยตัวนึงไปไหนดูโอ้โห กินขาดเลย DR-H เฮ้ย ตึงเกินตึงจนขาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอานี้หย่อนไปก่อน โดนหรือเปล่าไม่น่าโดนมาดิมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ากระสุนปืนไอเดียให้ผมจะหมดแล้วเนี่ยเหลือไอ้แม็กเดียวเอง ไหนวะ อยู่ไหนกันอยู่ไหนเอ้ยยัดไปหน่อยยัดไปหน่อยเดี๋ยวยัดไปเอดีกว่าปึ้งเน้นๆไม่มีใครโดนเลยโอ้โหเอ้ยมาไงมาทำไมมาทำไมมาทำไมเอาดิตายไปโอ้โห reload แป๊บ โอ้โหกระสุนผมจะหมดแล้วโอ้โหหมดแน่นอนดูจากทรงละมาดิเอาดิเอาดิเอาดิตายไปโอ้โหเหลือ11นัดสุดท้ายทำไงดีวะเนี่ยมาปืนพกละอยู่ไหนอยู่ไหนจะมาทางไหนจะมาทางไหนวะเฮ้ยเขาสับเกิดเหรอไม่นี่ว่ะเฮ้ยคนอยู่ไหนหมดเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยคนหายเฮ้ยเนี่ยตัวหนึ่งเอ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวจบเกมโอ้โหจบครึ่งแรกแล้วนะผมก็สกอร์75ต่อ49นะคนเอ้า แล้วปืนพกผมเมื่อกี้คือโอ้โหหายไปเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยปืนพกผมหายวะทุกคนอะไรวะยังชอบเลยมาปาคอนมาก่อนเลยปุ๊บ มีคนโดนเปล่าซ้ำเธอไหมไปเผื่อมีโอ้โหไปขึ้นบนเราขึ้นบนกันดีกว่าทุกคนปุ๊บมีตัวเป้าอยู่ไหนหมดวะมีแต่ smoke เฮ้ยเนี่ยตัวหนึ่งเอาดิเอาดิตายไปมาอีกไหมมาอีกไหมไหนวะเฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่งโอ้สองตัวว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อนใจเย็นๆน่ะใจเย็นๆเดี๋ยวเขาอยู่ไหนวะในจุดเหรอปุ๊บเอ้าเนี่ยตัวหนึ่งโอ้โหเกือบแล้วเกือบแตกแล้วนึงแอบมุมนี้แป๊บนึงโอ้โหจะมีตัวมาเปล่าเนี่ยปึ๊บไม่มีคนเลยว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วใครยิงเพื่อนมาเมื่อกี้เอ้ยเนี่ยตัวหนึ่งเอาดิตายหนึ่งไปเอ้ยอีกตัวอีกตัวโอ้โหโอ้โหตายไปดิโอ้โหทุกคนดูแบบปืนยิงไกลได้ดีมากเลยเอาหยอดไปก่อนโอ้โหไม่มีใครโดนเลยว่ะเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีตัวนี่ไงตัวหนึ่ง snipe หรอ snipe หรอไม่กระเป้าไม่กระเป้าเดี๋ยวนึง reload ก่อนจะมาไหมจะมาไหมมาดิเนี่ยตัวหนึ่งเอาดิ reload แป๊บเดี๋ยวเสียวหลังเข้าหน้ามาไหมไม่มีเฮ้ยหลังมาเหรอเนี่ยตัวหนึ่ง sniper ตายโอ้โหดูทุกคน DR-H top form เกินดูดูดูโอ้โห เอาเรื่องว่าเอาเรื่องดู อีกนิดเดียวนิดเดียวอ่ะทุกคนนิดเดียวจริงๆโอ้โหไปไปไปเดี๋ยวผมขอปล่อยนะปาล์มแป๊บหนึ่งปึ๊บโอเคตรงนี้แหละปาโอ้โหต้องมีคนโดนบ้างแหละผมว่านะเอาไปเดี๋ยวนึงโอ้โหนาปาตัวเองเกือบแล้วโอ้โห เกือบไปเกือบไปเกือบไม่รอดแล้วทุกคนไหนเอ้ยตัวหนึ่งหน้าโอ้โหสองตัวตายหนึ่งไม่ตายว่ะเฮ้ยไปไหนหมดเนี่ยเอา เฮ้ยเนี่ยตัวหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวนะห้อยพระอะไรมันเนี่ย no scope ไม่โดนสักเม็ดเลยโอ้โห เดี๋ยวหยอดไปเผื่อมีคนโดนโอ้ยโดนด้วยว่ะอย่างนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำเลยนี่ไงนี่ไงเอาดิเอาดิตายไปโอ้โห บอกแล้วต้องซ้ำทุกคน ไหนจะมาทางไหนอีก มาเปล่าจะมาทางไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวไปไหนมาแล้วเอ้ยหลังเข้าหลังเข้าตายไปโอ้โหมาอีกไหมมาอีกไหมอีกตัวอีกตัวไปมาอีกตัวแล้วอีกสักตัวโอ้โหหลังเข้าอ่ะทุกคน ยังชอบเลยโอ้โห ไปทุกคนไปหน้าบ้านเขาดีกว่าผมก็ไป30 kill แล้วทุกคนโอ้โห ยังเอานี่ยิงเช็คไปเผื่อโดนนี่ดูเช็คไปอีกรอบไปเผื่อโดนแต่ก็ไม่มีใครโดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เขาไปทางนี้แน่นอนปึ๊บโอ้ยโอ้โหกิ้งอะไรมาเนี่ยเรียบร้อยกิ้งมาเฉยโอ้โหคนเยอะจัดเลยแต่วะนี่ไงตัวหนึ่งตายไปดิเอาดิอีกตัวหนึ่งตายไปดิมาอีกเป้ามาอีกเป้าอยู่ไหนวะจะมาไหมมาไหมมาทางไหนเฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนนี่ไงตัวหนึ่งเอาดิโอ้ไม่ใช่ตัวหนึ่งนะตายหนึ่งโอ้โห ไม่ใช่ตัวหนึ่งว่ะทุกคน3ตัวว่ะ อ๋อดูผิด <laughs> ผมดูผิดมาผมขอเปิดวีโทก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมาเปิดวีโทรับปุ๊บต้องมีคนโดนบ้างแหละออกมาจากบ้านหมดออกมาให้หมดเอาดิเอาดิเอาดิยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียวออกมาให้หมดออกมาให้หมดเดี๋ยวเขามีอยู่ตัวในบีตัวหนึ่งว่ะแล้วตัวนี้ทำไมผมยิงไม่โดนเนี่ยกว่าจะโดนโอ้โหเดี๋ยวมาเอทำไมมาเอทำไมมาผิดเดียเปล่ามาผิดเดียเปล่าโอ้ยยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะเยอะมากๆก็จบเกมไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็สกอร์150-91นั่นเองนะครับผม โดโห บอกเลยว่าโคตรเท่นี่ดูฉากปิดเอ้าทำไมเป็นพกแหละตายหนึ่งปึ๊บเอ้ยช็อตนี้มันเก็บแค่2เองนี่ว่ะเรียบร้อยนี่ DR-H นี่ช็อตนี้เดี๋ยวมันเก็บตัวเดียวไม่ใช่หรอนี่ดูโอ้โห ทำบุญวัดไหนมันเนี่ยโอ้โหยังชอบเลยแบบ no scope ไปครึ่งแม็กอะทุกคนไม่โดนสักเม็ดเลยพระเจ้าจอร์จโอ้โหผมก็ได้แต้มนอ 4,408 นะทุกคนโคตรสุดอะเอาจริงๆโอ้โหเอาจัดเลยอะทุกคน ดู ดูนั่งบัลลังก์คนอื่นเขาดีกีตาร์ปา snowball ต้นล่าทำอะไรนั่งบัลลังก์ครับผม ไปก็ผมก็ได้ kill นอน36 kill นะคนโหสุดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะถามว่า DR-H เนี่ยเล่นดีไหมก็มันอยู่ในแบบกลางๆนะทุกคนไม่ได้ถือว่าดีอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรขนาดนั้นทุกคนแต่ก็กลางๆเลยแหละ แต่ว่าไอ้เรื่องควบคุมเนี่ยคุมค่อนข้างจะยากนะคนแต่ถ้าใครคุมได้คือปืนโกงนะเพราะ damage แรงแล้วทุกคนระยะ damage เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับผมแบบเยอะจัดๆเลยอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ไปแล้วบ๊ายบาย
バストメイドイ。
ฟิล
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.